สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่สะพานนะครับ เป็นสะพานน้ำนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ คือสะพานจากคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ โดยสูบน้ำนะครับออกจากคลองส่งน้ำนะครับ เพื่อปล่อยลงไปสู่ทะเลนะครับ สะพานเส้นนี้นะครับจะเป็นสะพานนะครับที่เขาสร้างนะครับขึ้นมา เพื่อที่จะระบายน้ำนะครับจากคลองส่งน้ำโดยทำข้ามถนนนะครับ ข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากทะเลนะครับ อันนี้คือความแรงของน้ำนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่าน้ำจะมีความแรงมากนะครับ โดยถูกดูดข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไหลออกไปสู่ทะเลนะครับ ตรงนี้จะเป็นปากอ่าวนะครับ ที่จะปล่อยออกสู่ทะเลนะครับ สามารถมาดูได้นะครับ ถ้ามีช่วงหน้าฝนหน้าช่วงที่มีน้ำนะครับ ก็สามารถเข้ามาแวะดูได้นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงอ่าตรงข้ามกับทางที่จะเลี้ยวเข้าตรงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ เลี้ยวเข้ามาดูได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่อ่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีโขดหินนะครับสำหรับที่จะนั่งตกปลานะครับ หรือว่านั่งชมวิวถ่ายรูปได้นะครับ